ตอนนี้นะครับขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับย่านที่มีการทำงานนะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณ ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับขออภัยนะครับเพื่อนๆ ยาวเลยทีเดียวนะครับห้อยตู้นอนปรับอากาศมาห้าคันเลยนะครับด้านท้ายนะครับ นี่นะครับผ่านในย่านที่มีการอัด หินลงใต้หมอนนะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถสถานีความลงจากเครื่องลงสถานีบ้านโป่งประกอบสิ่งของนำน้ำท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้ไปเรียบร้อยนะครับรถจากเส้นชานชาลาที่หนึ่งครับรถเร็วขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทาง กรุงเทพต้นปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เราจะเห็นว่าที่ย่านสถานีบ้านโป่งมีการโรยหินแล้วนะครับเพราะว่ามีการเชื่อมทางรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่โรยหินแล้วเนี่ยจะมีรถเจ้ารถจาก ศูนย์แปด สามสอง ยู นะครับ มาดัดตัวรางแล้วก็มาปรับระดับของหมอนคอนกรีตด้วยนะครับรวมถึงตัวรางด้วยนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า รางรถไฟคดไปคดมาเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ